บทที่ 20 ตาเข่อ ตาเข่อแกซื้อมะเขือถั่วพูและใบชา ผ้าเสื้อเอาใส่เรือ จะไปค้าแก่ผู้ที่ทำนา จำเพาะเรือทะลุน้ำรั่วเข้าไปได้ ทำให้อะไรต่ออะไรเสียเลอะเทอะ แกก็เหหัวเรือแวะเข้ายาที่ใต้ไม้มะเดื่อ ทำให้ช้าเสียเวลาไป พอน้ำไม่มี แกก็เอาถ่อถ่อไป แต่อายุตาเข่อนี้ แก่เฒ่าตามัว จะถ่อต่อไปไม่ได้ แกก็รอเรือเสียหาไปไม่ พอเวลาหัวค่ำเข้าไต้เข้าไฟ เจ้าไฝกะเจ้ามะลิ ไล่กระบือมาแต่นา จำเพาะมาเจอตาเข่อเข้า ก็ว่ากะตาเข่อว่า ตาขา ทำไมตามัวช้ารอเรือเสียหาถ่อต่อไปไม่เล่า ตาเข่อว่า เออ ตาก็แก่ ถ้าจะทำอะไรใจคอก็ละเหี่ยทำอะไรไวไวไม่ได้ และน้ำไม่มี ตาก็รอเรือเสีย แต่พอตาเข่อว่าเท่านี้ เจ้าไฝกะเจ้ามะลิ ก็เอาโซ่ในหัวเรือตาเข่อไปใส่เข้าที่บ่ากระบือ เอามือถือโซ่ไว้ไล่กระบือ เฮโลสาพา เฮโลสาพา ไปไม่ช้าก็ทะลุแม่น้ำ กิริยาที่เจ้าไฝกับเจ้ามะลิเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้เฒ่าผู้แก่ฉะนี้น่าดูแท้แท้
เก่งมาก ขอบคุณครับ เจอกับเพื่อนอีกทีบทที่เท่าไหร่ ไหนบอกเพื่อนๆสิ เจอกับเพื่อนๆอีกทีบทที่เท่าไหร่
บทที่ 20
ก็ตาเข่อ20ต่อไปบทเจ้ามาลิลาเนาะ โอเค
ไม่เอา
สวัสดีครับก่อนเลย
สอนคุณครูเด็ก